โอเค สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ปล่อยนะ ตอนแรกเราขาย ยี่สิบ แต่ตอนนี้ขาย สิบ บาท แต่จะมาดูบ้างว่าอันไหนปล่อยนะจ๊ะ ชิ้นแรกจะเป็นตัวนี้ ไอ้นี่มันหายอะเออ ไม่มีตำหนิ ไม่มี ไม่มีตำหนิ ขาย สิบ บาท เพราะว่าตัวนี้มันหาย อ่ะ ขาย สิบห้า โทษที เอ๊ะ เออ ขาย สิบ บาทละกัน สิบ บาทนะชิ้นนี้ ยังดีแค่ไม่หาย อันนี้ไม่มีตำหนิเลย สโลด้วย มีแท็ก แท็กทำเอง ขาย ยี่สิบ ไม่มีตำหนิ ไม่มีเลย ข้างหลังก็ไม่มี ขาย ยี่สิบ นะ อันนี้ขายปล่อยอยู่ สิบ บาท เพราะมันมีเนี่ย แค่ตรงตาข้างหลังไม่มีตำหนิ สิบ บาท ชิ้นนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ มีตำหนิตรงเนี้ย ขาย สิบ บาท ชิ้นนี้สโลนะ ขาย สิบ บาทเหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้หาย ชิ้นนี้ของแท้นะ มีลายเส้น เห็นไหม ช่วงเนี้ยลายเส้น ขาย ยี่สิบ มีแท็ก แท็กทำเอง อันนี้ปล่อยขาย สิบ บาท เพราะว่ามีสีสี สีนิดเดียวนะ แท็กทำเอง สิบ บาทนะ ชิ้นนี้ขออนุญาตขาย ยี่สิบ ที่จริงตรงนี้มันหลุด เพราะอะไรรู้ไหม มีลายเส้น เดี๋ยวก่อน โทษนะ เห็นไหม โอ้ ไม่เห็นใช่ที่ต้องขอโทษ แต่กลับไปมันจะมีลายเส้นอยู่ข้างหลัง ไม่รู้อยู่ตรงส่วนไหน แต่มีลายเส้น ขออนุญาตขาย ยี่สิบ โอเค หมดหรือยัง ยังใช่ปะ มีอันนี้ด้วย เป็นไซส์กลางแพนด้าบัน สโลอยู่ สโลนะ มีลายเส้นของแท้ข้างหลัง เห็นไหม อืม เห็นนะ ตรงช่วงล่างๆเนี่ย ไซส์กลาง ตำหนิก็มีอยู่ นี่ ขออนุญาตขาย ยี่สิบ เราซื้อมา สามสิบ โอเค และก็ยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังมีอีก จะมีเป็น สราม สรามหรือสราว ไม่รู้เขาเรียกไง ยืดด้วยนะจ๊ะ ยืด ยืดมาก ยืดได้เยอะกว่านี้นะ อันนี้ฝากด้วยนะจ๊ะกระปุกหนึ่งยี่สิบบาทนะ โอเค เดี๋ยวจะไปดูเอ่อวิดีโอที่สองกัน โอเค วิดีโอที่สองจะเป็นการเล่นสไลม์กับสกุชี่นะ อันนี้คือเล่นครั้งแรกแนะนำ เอาสไลม์มาวางบนสกุชี่ ก็กดให้มันเนี้ย แบะแบะอืม แล้วก็ใช้นิ้วกด สไลม์ อืม มันก็เหมือนเดิมไม่เห็นจะ slow มีคนบอกว่าเอาสไลม์มาวางบนสกุชี่แล้วมันจะ slow มันก็ไม่ได้ slow นะ โอเค ก็วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมาขายก็ของที่ลดล้างสต็อกมาที่มันเหลือแหละ ไม่ได้เหลือนะ คืออันเนี้ยที่จริงเราขายแต่ว่ามันมีตัวแบบเหมือนกันไง เออเราขายตัวอย่างไป โอเคนะ ก็เดี๋ยวจะไปดูวิดีโอที่สามว่าเราจะมาสอนทำอะไร โอเควิดีโอที่สามมาขายปังนะ อันชิ้นเดียว เป็นปังไส้ไหล โอเค ขายอยู่ที่สิบโอเคนี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ